ไลฟ์ทีเดียวเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยู่การบินทั้งวันนะครับเออนี่ก็ขอขอบคุณน้องต้อมด้วยนะครับผมที่สอบถามเข้ามาทานข้าวหรือยังนะครับผมก็เรียบร้อยสบายไปนะครับผมในหน้าก็ที่ร้านอาหารที่พึ่งพาดีที่สุดก็คือเซเว่นนั่นแหละครับผม <laughs> เออนะคุณป้าป้าหนึ่งหรือป้าหนิง คุณป้าหนิงใช่ไหมป้าหนิงหรือป้าหนึ่งป้าหนึ่งมั้ง <laughs> เออกลัวอ่านชื่อเขาผิดเออตรงนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมอยู่ตำบลกระตีบนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนการบินเลยนี่ไงโรงเรียนการบินอยู่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยขับลัดเลาะลัดเลาะเข้าไปเนี่ยนี่จะถึงค่ายการบินแล้วนะ นะครับผมเออนี่ตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะครับผม วันนี้พกร่มมาด้วยไหมครับนี่ไงน้องต้อม <laughs> ถ้าอากาศอย่างนี้นะถ้าวันนั้นถ้าเป็นไลฟ์ของน้องต้อมแล้วอากาศอย่างนี้นะตายเลยนะ <laughs> เออเนี่ยโอ้โหนะแต่วันนี้มีร่มมาวันนี้มีร่มมาด้วยนะครับผมเออนี่เออแต่ว่าร่มมันก็